อัดแล้วนะ พร้อมเนาะ เตรียมตัว one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
โอ้โหเริ่มมืออาชีพ <laughs> ตลาดเซ็ตติดลบ 18.42 นะครับน่าจะพักเนาะครับ ก็โดนกดดันทั้ง ภายในและภายนอกภายในไม่มีปัจจัยใหม่ภายนอกโดนกดลงมาทั้งหุ้นเอเชียแล้วก็ดาวโจนส์นะครับติดลบ 18.42 ครับมูลค่าการซื้อขาย อยู่ที่ 57,000 ล้านบาทนะพอพูดฟรีๆสไตล์นะไม่มีผิดไม่มีถูกเราทำไป 57,000 ล้านบาทนะครับแนวรับจะเป็น ที่ไหนนี่แนวรับ1บาท1460ครับ แนวต้านจะเป็น1490ครับบทวิเคราะห์จากหุ้นสมาร์ทนะครับ นี่หุ้นสมาร์ทโฆษณาให้เขาหน่อย ครับ ตัวที่หนึ่งนะ ไปแล้วนะ Pro N
โปรเอ็น ราคา 3.38 บาท บวก 8 สตางค์ค่ะ
ลงมาแล้วถอดไส้นะ ก็คือแท่งสุดท้ายเนี่ยของวันศุกร์นะครับ ลงมาแล้วถอดไส้แล้วต้องดูว่ามีวอลลุ่มเข้าไหม แนวรับก็จะเป็นไส้ของเขาเนี่ยนะ ต่ำไปไหมเนี่ย2 บาท โอ้บาทหนึ่งเลยนะเนี่ยไม่ได้3 บาท ถ้าหลุดเดี๋ยวนะเอาชัวร์ๆนะครับถ้าหลุด3บาท10 สตางค์ไม่น่าสนใจนะครับ ต้านจะเป็น3บาท5 3บาท46ครับต้านแรกต้านถัดไปก็จะเป็นเส้นแดงตรงนี้3บาท74 สตางค์ time frame 15 นาทีของ Pro N เหมือนจะลุ้นกลับเพราะว่ามี banker เข้าตอน 10 โมงของวันที่ 22 แล้วก็ทยอยสะสมดันตัวกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ Pro N นะครับอาจจะพักเสร็จแล้วหรือเปล่าต้องดูอีกทีนะครับ ต้องมี volume เข้าอ่ะถ้ามี volume เข้าก็ดันต่อ พูดเลยค่ะ
โปรเอ็น เป็นหุ้นไซด์เวย์
Pro N ราคา อ้าวเหรอพูดไปแล้วใช่ไหมโอเคขอโทษครับ
โปรเอ็นเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ ภาพรวมบริษัทขาดทุน
เดี๋ยวนะ
และไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 103 ล้านบาทค่ะ
ครับ เดี๋ยวพ่อซูมเข้าไปก่อน นี่ เปิดที่3บาท26ครับขึ้นไปสูงสุดที่3บาท46แล้วก็ ลงมาปิดที่3บาท38ส่วนตัวพ่อก็มองว่าเด้งเพื่อลงเลย เด้งเพื่อลงต่อ ตอนนี้เป็นหุ้นไฮไปแล้ว High ตั้งแต่2บาท50ละนะครับNVDR อ้าว RSI ขออภัย RSI 50.97 ครับ NVDR 13 ล้านครับ volume ซื้อเข้า 17 ล้าน ขายออก 13 ล้าน ATC 1.7 ล้านครับ ส่วนงบของเขาเป็นไง แนวรับพูดยัง
แนวรับ 3 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 46 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 52 สตางค์ค่ะ
นี่คือ Pro N เนาะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น สบาย Next ครับ เมื่อวันศุกร์เป็น warrant ติดใช่ไหม วันนี้หุ้นสามัญติดนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้น high ไปแล้วนะ เราก็เลยให้แถบแดงนะครับ บวกที่เท่าไหร่
สบายเน็กราคา 64 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ
เสียงดังๆนะครับ แนวรับจะเป็น 57 สตางค์ครับ ถ้าหลุดคือไม่น่าสนใจแล้วนะ ภาพรวม time frame day ถ้าไปดู time frame day เนี่ย เราดูตรง volume นะ แท่งสุดท้ายมันจะน้อยลงใช่ไหม พอแดงสลับปั๊บแล้วแท่งเขียวขึ้นมาเนี่ยถ้า volume เข้าก็ไปต่อ แต่ถ้า volume ไม่เข้าก็เสี่ยงพักนะครับสำหรับสบายเน็กครับ แนวรับตะกี้พ่อบอกว่าเท่าไหร่ เส้นแดงเนาะ58 ครับ ต้านจะเป็น 68 นะครับ Time frame 15 นาทีเราเป็นสายซิ่งก็จะสั้นๆหน่อยTime frame 15 นาทีสวย มี banker เข้าตอนบ่าย3 30 15นาฬิกา30 นะครับ แล้วก็ปิดโดดด้วยครับสำหรับสบายเน็กครับ
สบายเน็กเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำค่ะ ภาพ
เหรอ
รวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ
พอสูงนะ ชุบนี่เปิดที่ 61 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่ 64 น่าสนใจเหมือนกัน ครับเขามี EMA เขา break EMA 89 แล้วที่ 44 สตางค์ แล้วก็ไปรอลุ้น break EMA 200 ครับ 69 สตางค์น่าจะเป็นต้านแข็งแรงนะสำหรับสาย EMA นะครับ RSI Overbought เรียบร้อยครับ 78.02 ครับ volume NVDR 8 ล้าน volume ซื้อเข้า 5.9 ล้าน ขายออก 4.6 ล้าน ATC 1.5 ล้านครับ งบเขาเป็นยังไง
แนวรับ 57 สตางค์ แนวต้าน 68 สตางค์ค่ะ ถ้าทะลุได้จะเป็น 72 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ อุ้ยตัวนี้น่ากลัว S-Tech
เอสเทค ราคา 6 บาท 25 สตางค์ บวก 75 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้น่ากลัวที่สุดนะสำหรับวันนี้นะถึงจะดูว่ามี banker เข้านะครับ แนวรับจะเป็น ถ้าหลุด 6 บาทนะ จบนะ สำหรับ S-Tech นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรามีข่าวลงในกลุ่มไลน์นะว่า ตลาดหลักทรัพย์ ให้ระวังการเทรด S-Tech นะครับ แต่ว่ามี banker เข้า ก็เลยดูน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเข้าตอนไหนเดี๋ยวไปดูที แนวรับพูดไปแล้วถ้าหลุด 6 บาทจบนะครับต้านจะเป็น 7 บาท 10 สตางค์ครับเพราะว่าได้หลุดลงมา น่ากลัวเหมือนกันนะครับ Time Frame 15 นาที banker เข้าตอน 10 โมงของวันที่ 22 ครับสะสมเหมือนกัน ก็เลยลุ้นกลับนะครับตัวนี้ถ้าไม่กลับก็กลับไม่ตื่นแล้วครับตัวนี้ สำหรับ S-Tech ครับ
เอสเทค เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 66 ล้านบาทค่ะ
ครับ มาขอช้าหน่อย โอ้น่ากลัวมาก เปิดที่4บาท72ครับขึ้นไปสูงสุดที่7บาท10ลงมาปิดที่6บาท25สตางค์ครับ ตัวนี้ข้างบนนะครับเป็นหุ้นโซนล่างนะครับเพิ่งได้หลุดลงมาชุบลงมานะครับ9บาทครับ EMA 89 9บาท RSI 24.82 ครับ volume ซื้อเข้า5ล้านขายออก4ล้าน ATC 1ล้านสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าหุ้นตัวไหนที่ต่างชาติไม่สนใจนะ หุ้นตัวนั้นเสี่ยงนะ แล้วก็เป็นสายซิ่งด้วยดูหน้างานนะครับตัวนี้สำหรับ S-Tech ครับ
เอสเทค
พูดดังๆนะ
แนวต้าน5 บาท
แนวรับก่อน
แนวรับ5บาท90สตางค์แนวต้าน6บาท40สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น6บาท55สตางค์ค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ True True ราคาเท่าไหร่
ทูราคา12บาท
10 สตางค์บวก 40 บวก40ครับแนวรับของ
10 สตางค์บวก40 สตางค์
True นะครับ11บาท70สตางค์ครับแล้วก็ต้านเนี่ย12บาท20ถ้าเบรก12บาท20ได้เป็นไฮใหม่นะพอทำไฮนะครับ Time Frame 15 นาที มี volume ทยอยเข้าเก็บแล้วก็มี banker เก็บตอนวันที่21ตุลา เก็บแล้วก็ทยอยสะสมนะครับไม่มีขายออกนะสำหรับ True น่าจะเป็นข่าวดีอะไรสักอย่าง จริงๆเป็นข่าวของ ถ้าพ่ออ่านผ่านๆนะจะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ เขาขายAdvance ขาย Advance กับ Gulf เพื่อมาซื้อ True อันนี้ตามที่จำได้นะ เดี๋ยวลงข่าวนี้ในกลุ่มไลน์
ทรูเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 1,000 ล้านบาทค่ะ
ก็คือโทรศัพท์นี่แหละใช่ไหมขายสัญญาณใช่ไหม เปิดที่11บาท70ครับแนวรับนะแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่12บาท20ลงมาปิดที่12บาท10สตางค์ครับ ตัวนี้เป็นหุ้นไฮไปแล้วนะครับจอ overbought นะครับ67 ไออะไรนะ 67.41 ครับก็คืออยู่ข้างบนแล้วถ้ามี volume เข้าก็ดันต่อนะแต่ดู NVDR ก่อนครับ 4,358 ล้านเป็นไงล่ะ น่ากลัว volume ซื้อเข้า50ล้านขายออก32ล้าน ATC 6ล้านครับ งบเขาเป็นไงนะ
แนวรับ 8 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 20 สตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ PRM
PRM ราคา 8 บาท 65 สตางค์ บวก 10 ค่ะ
บวก10 สตางค์เนาะ ก็ เส้นแดงตรงนี้ใน Time Frame Day แนวรับจะเป็น8บาท40นะครับไม่น่าหลุดนะเพราะว่า volume เข้า3วันแล้ว3แท่งแต่ไม่เยอะนะ ก็ PRM จะเป็นหุ้นสไตล์ volume เบาประมาณนี้ ต้านจะเป็นไส้นี้ครับ8บาท75ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้น9บาท20ซึ่งเป็น high สูงสุดนะครับ Time Frame 15 นาที ก็ไม่มีอะไรครับ sideway สะสมอยู่ ลุ้นกลับเหมือนกันนะลุ้นไปเบรก9บาท20นะ สำหรับ PRM ครับ
PRM เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเรือขนส่งปิโตรเคมี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายดีอยู่ที่
แร
159 ล้านบาทค่ะ
อาเรียด้วยนะคะอาเรีย เปิดที่8บาท50ครับขึ้นไปสูงสุดที่8บาท75แล้วก็ลงมาปิดที่8บาท65ครับตัวนี้ไปรอ break EMA 89นะ8บาทเอาเบรกไปแล้วนี่ขออภัยครับ เบรกไปทุก EMA ครับนี่ EMA 89 จะเป็น8บาท29สตางค์ RSI ครับ 55.35 NVDR ครับ223ล้าน volume ซื้อเข้า 9.7 ล้านขายออก 7.9 ล้าน ATC 700,000 ครับ พูดมาเลยลูก PRM
PRM แนวรับ 8 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 20 สตางค์
PRM มีข่าวนะครับมีข่าวจากบทวิเคราะห์ของมิติหุ้นนะครับบอกว่า PRM ฝีพายแข็งแรงงบโตทะลุทะลวงนี่เป็นข่าวสร้างความเชื่อมั่น อันนี้เขาบอกว่า ทำสถิติออทามไฮรับผลค่าระวางเรือพุ่ง ความต้องการฟื้นคุมต้นทุนได้ดีนะครับ Q4 ไม่มีเรือเข้าอู่ซ่อม แล้วก็เข้า High Season ลุ้นไปต่อนะครับเป้า 11 บาทอย่างนี้เขาระบุเป้าไว้ที่ 11 บาท ปัจจุบันราคาเท่าไหร่นะ
ราคา 8 บาท 65
เป้า 11 บาทนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ของมิติหุ้นครับ หมด ข่าวหมดหุ้นเนาะ แล้วก็ big lot ไม่มีตัวไหนน่าสนใจสำหรับสายซิ่งเพราะว่าเป็นหุ้น big lot ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นราคาแพงสูงๆนะครับ หมดเนาะ โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันที่ 24 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไง